วนี้เลย
เดินทางกันมาเนี่ย
เป็นเรื่องเป็นราวเลยวันนี้ถ้าสมมุติว่า ผมให้พี่อีทเลือกว่าอยากให้คน ยังคงจดจำพี่อีทในฐานะของผู้กำกับภาพยนตร์ วัยรุ่นรักวัยรุ่นชื่อดัง กับ ผู้ที่เป็น จะเรียกว่าอะไร นักคิดนักสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องงานโชว์เรื่องแสงสีเสียงและการตาแบบนี้เนี่ยอันไหนที่พี่คิดว่ามันเป็นตัวพี่อีทมากที่สุด
คือ เราคือผู้สร้างศุภักษรคือผู้สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
อย่างนั้นมากกว่าฮะ คือเราจะไม่หยุดนิ่งคือพี่มีความรู้สึกอยู่พี่อยู่ว่า คือ คนที่หยุดนิ่งคือคนที่ตายแล้ว
ครับ
สิ่งที่พี่ยึดมั่นอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าพี่ต้อง ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ในตลอดเวลา ถ้าตรงจุดนี้มันเฝือแล้วมันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกมันเยอะแยะมาก มากมายแล้ว เราจะต้องหาทิศทางใหม่ในการที่เราจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา และก้าวเข้าไปหามันอีก
ครับ
นี่คือสิ่งที่อยากจะ บอกว่า เราต้องเดินหน้าไปตลอดเวลาเพื่อก้าวหาสิ่งใหม่ และนั่นคือสิ่งที่ท้าทายชีวิตและทำให้ชีวิตนั้นมีคุณค่า
คือจะอดีตหรือปัจจุบันใครจะเรียกเราอย่างไรไม่ได้สนใจสนใจอย่างเดียวคือเราจะเดินหน้าของเราไป
ครับ
สร้างสิ่งใหม่ๆคิดใหม่ๆ
ใช่ใช่
สรรสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆอีกสัก
ใช่ ศุภักษรไม่ตาย
สมมติเราไม่ตาย
ศุภักษรยังคงอยู่ นะฮะศุภักษรยังสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ยังคงอยู่จนทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่าผมลืมถามคำถามสำคัญอันหนึ่งไปศุภักษรมายังไงครับ
คำว่าศุภักษรมาจากชื่อจริงคือศุภวัฒน์ จงศิริ
ครับ
เราเอาคำว่าสุภะคือชื่อจริงนะฮะ
ครับ
มาบวกกับอักษร อักษรคือสิ่งที่เราชอบก็คือการเขียนก็เป็นสุภะอักษร
ชอบเขียน
แล้วก็พี่ก็มารวมกันเป็น
สุภัก
สุภักษร
ซึ่งนั่นก็กลายเป็นชื่อของลูก
ชื่อเป็นชื่อของลูกนะฮะ
วันนี้ด้วย
ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีในพจนานุกรมไม่มีในการผสมในคำสนธิคำสมาธิที่ถูกต้อง เพราะถ้าถูกต้องนั้นต้องเป็นสุภอักษรซึ่งแปลว่าสารของเจ้าประเทศราช
อ่า ครับ
แต่พี่ไม่ต้องการที่จะให้ชื่อพี่เนี่ยแปลเป็นอย่างอื่น ชื่อพี่จะต้องแปลว่ามันคือเรา
อย่าแปล ให้จำคือเรา
นะก็คือเรา ไม่ได้ถูกแปลเป็นอย่างอื่นก็คือเรา เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยผิดพจนานุกรม ก็คือเขียนว่าสุภักษรเลย นะฮะคือผิดพจนานุกรมไม่ต้องมานั่งเอ้ยมันแปลว่าอะไรมันคืออะไรยังไงมาจากไหนมันก็คือเรา
ครับ อยากให้พี่ ผมเรียกว่าอย่าเรียกว่าวิจารณ์เรียกว่าวิเคราะห์ บันเทิงบ้านเราทุกวันนี้ ที่ ผมมองว่าจริงๆพี่ อยู่ในวงการบันเทิงบ้านเราไม่ว่าจะเป็นวงการหนังเพลง ละคร ทุกอย่าง วงการบันเทิงบ้านเราวันนี้ มันใช่ในสิ่งที่มันควรกำลังจะเดินไปไหมครับ
คือพี่ว่าโลกทุกวันนี้นะมันเป็นโลกของคนรุ่นใหม่แล้วล่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ดีก็คือมีระบบของโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามา
ครับ
มันทำให้เขามีช่องทาง
ครับ
มากขึ้นในการที่จะแสดงออก
ครับ
เพราะนั้นเปิดโอกาสหรือเปิดช่องทางให้เขาได้แสดงออก
ครับ
และพลังความคิดใหม่ๆมันจะพรั่งพรูออกมา
ครับ
แล้วอยากจะให้ คนที่มีกระตังหรือคนที่เป็นสกุลเนี่ยฮะยอมรับ กับความคิดของคนรุ่นใหม่และก็สนับสนุน
แต่พี่ก็บอกว่าวงการบันเทิงบ้านเรานะวันนี้มันเหมือนกับไม่มีความพอดี เช่นดาราก็เหมือนกับสูงปรี๊ดกันไปข้างหนึ่ง ผู้กำกับหรือว่าคนทำธุรกิจบันเทิงก็ปรี๊ดไปอีกข้างหนึ่ง มันดูเหมือนมันไม่มีความพอดีนักข่าวเองสื่อมวลชนเองก็ปรี๊ดไปข้างหนึ่งมีปาปารัสซี่มีอะไรต่างๆภาพที่ออกมา มันอันนี้คือเวที่มันควรจะไปไหมครับหรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่ฮะคือสิ่งหนึ่งนะฮะ เมื่อมันกำลังเริ่มที่จะ ตูมขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันย่อมที่จะต้องผ่านการอะไรอ่ะการลุมตอมลุมทึงลุม
อืม
อะไรต่างๆนานากันมากมายซะก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันจะตกผลึก
อืม
ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป
อืม
มันจะคงเหลือแต่สิ่งที่ดีแล้วพี่คิดว่า
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่มันไม่ดีมันจะค่อยหายไปและสิ่งที่ดีมัน จะมี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปาปารัสซี่หรือว่าจะเป็นนิตยสาร ที่ไปช้อนถ่ายแอบถ่ายหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะคือสักวันหนึ่งเนี่ยนะฮะมันก็จะค่อยๆหดหายไปมันจะเหลือแต่ว่า
ครับ อืม
สิ่งที่มันยังคงอยู่ก็คือแก่นแท้ของความคิดของคน รุ่นใหม่ในการที่จะกล้าในการที่จะนำเสนอสิ่งที่แสดงออกมา
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็คือความเป็นดาราความเป็นผู้กำกับหรือความเป็นนัก ธุรกิจการลงทุนจะวนเข้ามาหาในทิศทางที่มันลงตัวมากขึ้น
อืม
นะฮะอยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ก็นั่นแหละฮะนั่นคือความหวังและความฝัน
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คือว่า คนเรานะฮะย่อมมองไปที่ธุรกิจและผลประโยชน์ก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมองถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การสร้างสิ่งแปลกใหม่เนี่ยนะฮะมันย่อมจะน้อยกว่า
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วก็ต่อไป ก็มันก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนี้
มันไม่ได้เกี่ยวกับการรับภาคตะวันตกมามากไปตะวันออกหายไปไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมมนุษย์ที่พัฒนาตัวเองไปสู่ความอยู่รอด
ใช่
ที่มากขึ้น
มันก็ใช่เพราะว่ามันตลาดมันอยู่เงี้ยมันแข่งขันมันกินเค้กกันมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะการแข่งขันมันก็สูงขึ้นแต่ในเดียวกันก็คือว่าการเปิดโอกาสคนรุ่นใหม่
อืม
มากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็
ครับ
อย่างหนังวัยรุ่นเนี่ยนะฮะหนังที่มันไม่ดีก็มีนะฮะเยอะแยะมากมายแต่หนังที่ดีเนี่ย
ครับ
คนจะเลือกเองอะฮะ
ครับ
สุดท้ายผู้ตัดสินก็คือผู้ที่เสพงานตรงนั้นแล้วก็เป็นผู้ที่บอกว่า
ครับ
อันนี้ดี
ครับ
อย่างหนังเรื่องโหมโรงนะฮะ ออกมาไม่ดีแต่ คนเสพก็จะเอ้ย
ครับ
แล้วต่อมากลายเป็นหนังดังมาก
ครับ
อย่าง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ครับ
เป็นหนังเล็กๆออกมาไม่มีใครคาดคิด
ครับ
แต่กลายเป็นหนังสะอาดที่คนดูดูแล้วสบายใจพระเอกนางเอกไม่ต้องมาพูดมึงกูกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาใช้ภาษาหยาบๆหรือว่า จะต้องมามีฉากอะไรที่มันจะต้องแบบมี love scene หรืออะไรต่างๆกันอะไรต่างๆฮะ
ครับ
หรือมีการ อะไรอะหึงหวงตบตีหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันเป็นหนังใสๆน่ารักน่ารัก
ครับ
แต่มันให้ความรู้สึกอะ
ครับ
มันก็กินใจกินใจคนก็บอกต่อ
ครับ
นั่นคือผู้ที่ตัดสินก็คือผู้ชมซึ่งบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชมมันมีช่องทางในการชมได้มากขึ้นแล้วก็มีระบบ
ครับ
social network ที่ มันสามารถช่วยสื่อสาร
ช่วย ครับ
คนนี้บอกคนนี้คนนี้บอกคนนี้คนนี้นี่บอกคนนี้
ครับ
มันก็จะบอกกันไปแล้วเสร็จแล้วมันก็เกิดกระแสขึ้นมา
ครับ
พอกระแสมาปั๊บทุกอย่างมันก็ประสบความสำเร็จนะครับ
พี่คิดว่าทุกวันนี้เนี่ยจะเรียกว่าพี่โชคดีหรือว่าเป็นเพราะว่า ความที่คิดแบบไม่อยู่นิ่งของพี่อีทจึงทำให้พี่มีพื้นที่ของการอยู่ เรียกว่าการ พัฒนาชีวิตเรียกอะไรเหมือนการดำรงชีวิตได้อย่าง
การยังคงอยู่ได้ในสังคมทุกวันนี้โดยที่ไม่ตกหล่นหายไปกาลเวลา
อะไรประมาณนี้ในวงการบันเทิง ใช่แล้วก็พื้นที่พี่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยในตรงนี้ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะผมเชื่อว่าเข้ามาทำให้พื้นที่นี้หายไปได้
ครับก็
มันเป็นเพราะอะไรฮะโชคดีหรือว่า
ไม่ฮะคือคนโชคดีไม่ได้โชคดีตลอดไป
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
คนที่น่าสงสารจะไม่ใช่เป็นคนที่น่าสงสารได้ตลอดไป
อืม
นะครับแล้วก็เราคิดว่าเรามีความเป็นเรา
ครับ
ซึ่งแข็งแรงนั่นก็คือเราทำงานเนี่ยด้วยความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับเขาตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ผลงานจะเป็นตัวที่เป็นเกราะป้องกันทำให้เรามีพื้นที่ของเราอยู่ได้
อืม
นะฮะใครจะมาเจาะหรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆนานาหรือทำเลียนแบบหรือจะอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่ว่าเราลงไปทำเอง
ครับ
คือทุกวันนี้พี่จะลงไปทำงานเองนะฮะลงไปอยู่กำกับอยู่ในพื้นที่ในสนามไปอยู่ในสนามไปอยู่นี่ไปกินนอนอยู่กับลูกน้องไปอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ยังคงลงไปทำงานเอง
คือเป็นความสุข
ครับ
แล้วเราทำงานด้วยความสุข ทำงานด้วยความสุขงานของเราก็จะแข็งแรงเมื่องานมันแข็งแรงความแข็งแรงของงาน
มันก็จะดูแลเราอืม
มันก็คือจะเป็นเกราะป้องกันดูแลเรา
อืม
ทำให้เรามีพื้นที่อยู่ในสังคมอยู่ได้ทุกวันนี้ไม่ว่า ศุภอักษรจะเกิดมาตั้งแต่นู้นปีนู้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่ได้และก็มุ่งมั่นในการที่จะก้าวต่อไปด้วยนะครับ
ครับ พี่ว่าศุภอักษรในวงการไม่มีทางตาย
ไม่ฮะ
อีก10 ปีพี่จะไปอยู่ตรงไหนครับ
คือความรู้สึกของตัวเองนะฮะในตอนนี้ยังคงสร้างสรรค์งานไปเรื่อยๆนะครับถ้าพูดถึงว่าอีก10
คาดว่า ครับ ครับ
ปีข้างหน้ามีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เป็นความฝัน ที่สุดท้าย ในการที่จะทำ
ครับ
นั่นคือการที่จะไปมีมุมสงบของตัวเอง
อืม
และนำความวุ่นวายทั้งหมดของชีวิตนั้นมาร้อยเรียงเป็นตัวหนังสือ
กลับไปสู่จุดเดิม
ครับ กลับไปเขียนหนังสือ
อืม
แล้วเอาสิ่งที่เราผ่านมาในชีวิตทั้งหมดนั้นมาร้อยเรียงเป็นตัวหนังสือบอกเล่าให้กับ คน ยุคนี้หรือคนในตอนนี้ได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบทเรียนเส้นทางสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่เป็นความสุขความสนุกสนานอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคืออะไร
อืม
เนี่ยฮะมันจะมีเส้นทางของความคิดอะไรต่างๆมากมายที่จะทำให้เรา กลับไปหาจุดที่ เรามีความสุขกับตัวเราเองมากที่สุดนั่นคืองานเขียนหนังสือ
เริ่มต้นจากการเขียนแล้วก็กลับไปสู่งานเขียน
ครับ
ผมว่าเป็นคำตอบที่มีความสุขมากๆครับ
ครับเพราะเราคือสุภักษร คือเราจะไม่หยุดนิ่งคือพี่มีความรู้สึกอยู่ที่อยู่ว่า คือ คนที่หยุดนิ่งคือคนที่ตายแล้ว
ครับ
สิ่งที่พี่ยึดมั่นอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าพี่ต้อง ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ในตลอดเวลา ถ้าตรงจุดนี้มันเฝือแล้วมันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกมันเยอะแยะไป มากมายแล้ว เราจะต้องหาทิศทางใหม่ในการที่เราจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา และก้าวเข้าไปหามันเอง
ครับ
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า เราต้องเดินหน้าไปตลอดเวลาเพื่อก้าวหาสิ่งใหม่